โตโตโตว่า
ขอบคุณนะคะ มาเด้อมาเด้อตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วนะคะเนาะ ทำกับข้าวเสร็จแล้วตอนนี้ตำ
แต่ลูกสาว
ถั่วเสร็จแล้วเนาะ
ไม่ใส่
แล้วก็มีนะคะทอดปลาส้มแล้วก็มีต้มหัวปีนะคะ
มันโตใหญ่
ข้าวก็นึ่งสุกแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวจะเอามาให้
โกลเด้นโกลเด้นนี่ใหญ่กว่าไซบีเรียอีกโกลเด้นโกลเด้นใหญ่ โกลเด้นมันไซบีเรียมันเป็นหมารักสนุก ไซบีเรียหมารักสนุก
แต่อันนี้ก็ดื้อดื้อแต่ว่ามันกินกินทุกอย่างเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายคือมันกินทุกอย่าง
ห่วย
หลอดไฟมันบอกเป็นปั่นไฟ
ไฟ โอ้ไฟ แสงบ่พอเอ้าเมื่อไหร่เห็นซื้อหลอดไฟหน่อยมากลุงจิมติดระบอก ไฟโซลาร์เซลล์หน่อยที่ส่งมา
บอกเครื่องปั่นไฟบาทซื้อมาแล้วมันใส่ไปได้บ่
ได้ครับ
ถ้าเพิ่มไปแล้วมันจะมีหลอดไฟมันบ่
เมียน
ใช่
มีสุดไฟมียังใส่
มันเป็นในเครื่องปั่นไฟใส่
ใช่
ใส่ดีเซลนะ
ผมเป็นผมเป็นช่างภาพนะ
แมนบ่
ไฟนะ
แมนบ่สร้างสร้างภาพนี่คือไฟแห้งแต่เจ้าอะน่ะ
แต่ถ้าไฟแรง อะไรก็แซงไม่อยู่
น่าน
แต่ไฟมอดแล้ว
ผม ผมรอบ นั่นอยู่
ไฟจะหมดรีอยู่ลูก
ป้าห้าก็เปิดไฟหมดแล้ว
ใจมาเด้อเต่า ตายเป็นตาย
ตายอย่างป่า กล้าลงเหรอ โอ้ย แม่บ้านผมเข้าใจอยู่แล้ว ใจกว้างทะเล
ใจกว้างคือทะเล ต้องเทียบเทียบไหนบ่ ต้องเทียบเทียบไหนบ่
ดีกว่า
แม่นบ่
กว้างเหมือนทะเลไม่ใช่กินเหมือนทะเล
นี่นะคะลุงจีนนะคะป้าแตนก็มากินข้าวนะคะนี่ค่ะ ก็กินข้าวนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วนะคะปลาส้มตำถั่วนะคะ ใครหิวก็ไปเลย
มามาพี่ชายข้างเทิงเจ้า
เดี๋ยว ต้มยังไม่สุก ต้มยังไม่สุกนะคะ
เจ้า ถ้ากินข้าวได้ลูกยังมืดนะ
โอ้ย
นี่ก็กินข้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้ม ให้สุกก่อนยังไม่สุกนะคะ
พี่สูงกระโดด
ต้มอยู่ต้มอยู่นะ
ต้มหมดแล้ว
นั่ง
ไอ้พงมาแม่ กินแม่เจ้าว่าอยู่
ล้างมือกินข้าวได้ลูก
ต้มอยู่แล้วแล้วคำนึงข้าวสุกก่อนเนาะ
จ้ะ นี่อยู่จ้ะ
โทรศัพท์เด้อ
คือเห็นว่าอ่อนแล้วปี ปีนี้ต้มอยู่
อ๋อเมื่อกี้หนูว่าต้มนะ
แรงจะถือได้
เอามากินข้าวไหมตุ๊
ใบเยอะนี่มันจะต้มแล้ว
โอ้โหไม่เจ้าน่ะ
ซองซอง
เบ๊ะ เบ๊ะกับสองคำประเด็นที่เป็น ไอ้ไก่เด้อ
ฮะ
ว่าสองคนกันไป
ว่าได้แล้ว
เอาเลย
นี่นี่
อาบน้ำ
นี่ นี่จะไอ้คิดกับปั่นจักรยาน
นี่พูดสวน
จะไอ้คิดกัน
เดี๋ยวแม่
มาทั่วหมดเลยได้ มาทั่ว
อีกละ
ว่าแต่ตันหาตับมันตันหาตับคือมีกินมี่นะ
เนี่ย
กินข้าวไปนะคะ เราก็มาลวกนี่ยังไม่สุก
ลวกเร็วๆ
ลวกเร็วๆลวกเร็วๆมันก็ไม่เร็วเท่าไฟแล้วเนาะ ยังลวกอยู่นะคะ
เดี๋ยวยังเราตำมาทั่วลูก
โอ้ยเด็กไม่เยอะ
เจ้าว่าไม่เนาะ
นี่เนื้อไข่อะไรก็เอามากินแถวตู้นะคะมาทางนี้เลย
ข้าวเช้าของพี่มนต์เมื่อวาน
ก็ให้มันอ่อนๆก่อน
ทำครัวกันอยู่ที่นี่คือ
ภารกิจนะคะนี้มีอีกแล้วนะคะเนาะ
อันนี้ก็เลยค่ะ
ปลาส้มปลาส้มปลาส้ม
จริงๆทางบ้านนกดาวคอนเทนต์บ้านนกดาวสามคลิปแล้ว แต่บ้านนี้มาครั้ง ป้าเอามาลงให้เองป่าวังเสือ
เอ้ยแบบเจ้า
จมรจลุงเรียก
ว่าว่าเปิดไปเป็นเงียบดิ
เขานั่นแล้ว เขาสั่งแล้วเขาเปลี่ยนเป็นปีดาดฟ้า
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มันไม่สั่งให้ดูกันว่า
ชื่ออะไรหม้อกัน มีหม้อกันถือไปไว้ที่เดิมเมื่อกี้
หม้อเผลอ
หม้อแกง
น้ำแบบ
เอา
ไปงอกงอกไปทั้งเลย
มันรักกันถือหม้องอกกันทั้งเลยจ้ะ
หม้อเผลอ
หม้อแกงเห็นละแล้วเราถือเวลากันหาน้ำโอ้ยเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องถ่ายคลิปจะได้ปะเนี่ย หนึ่งสองสาม
ปลาตรงผู้ใดวะ ปลาตรงผู้ใดวะ
ตั้งใจวะ
แซ่บครับ แย่งกินเลยแซ่บแซ่บพี่น้อง
นี่เลย
อืมแมน ต้อง ตำรวจทอดไข่
บางบางท่านก็บอกว่าจะกินปลาสม อะไรอะไร
เห็นผสมมันแสบดิ เห็นเพื่อนบ้างเลยไหม
เอาแล้วครับเด้อ
ผลไม้เหมือนเป็นแข็ง
บอก
พอดีเขาก็มาบอกเด้
เที่ยง
เจ้าอย่างแม่ที่เจ้าอย่างเจ้า
ร้อย
พิจารณาขาย พิจารณาขายมันจะได้กำไร
ได้
ที่สอนเอามาให้เขาแซ่บ
มาย่าพา
ย่ามาเอาเด้อออกใหญ่อร่อย ย่า ย่ามากินข้าวค่ะ
มันได้นะต้มนี่
แม่ดา
จ้า
แม่ดาเขาไป
นี่เด้นกำลังสีเฮ็ดกินอยู่นี่กินเลยจ้า
เขาก็เหรอ
อุ้ยนี่เด้นมันมีอีกอยู่ติ๊บหน่อยนั่นน่ะสองติ๊บคุณ นี่น้ำปลานั่นกล้องสวดสองติ๊บ จ้า
ทำเนี่ยก็ยังมีเอฟซีมา
เบิดเนาะกับว่ายากเขาเนาะเมื่ออยู่เด้เนาะ เอออยู่กับปลาเนาะ ร้อนไม่เพราะ
เจ้ารัดป้าเจ้าเอามา
คุณเต่าตะโบ
ไปบอกเจ้าจะเอารถมาคน
อุ่นท้องว้าวเลย
ถ้าคนโบ้นเขาจะว่าเออจะเอาไป
ข้าวร้อนๆกำลังสิกำลังสิเบา
เสีย
เจ้าเจ้ากินสิเบาใจอยู่บ่
หกโมงเช้ามีปุ๊กแหมโอ้ยเกลียดเลยนะ
เจ็ดโมงครึ่งได้หมดก่อน
ปลุกหนูกันได้แม่ ตื่นเก้าโมง ปลุกหนูเจ็ดโมงแม่
สายอะเพื่อน
ไม่อ่ะ เจ็ดโมงปลุกเข้าลูก ตื่นเก้าโมง
ตอบหัวไงธรรมดา
เข่า
เข่ามันจะหา นี่อร่อยครับเพราะว่า
มาหอดหนางาน ลงหมงอยู่แล้วเนาะ
ไม่เห็นไหม
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อืมสุกแล้วนะคะ ไปให้ป้าแตนแล้วไปให้ป้าแตนแล้วก็ไปให้